ในฝนที่ตกลงมา บรรยากาศช่างดีจริง
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ๆไม่รู้ร้องมั่ว
อันนี้แต่งเอง
ฝนตกแรงมากครับ มันไม่เป็นธรรมชาติเลยร้องมัน ฝนมันคือตกแห้งเลยว่ามือเนี่ยมันคือตกแห้งเลยว่ามือเนี่ย ว่าสิไปแคมปิ้งมันนวลนะ จิบกาแฟแซ่บๆนะ ไม่ได้ไหมเบิ่งบรรยากาศด้วยล่ะฝนตกคักตกเนี่ยไอ้ซีเรียสยังไหม แต่มันต้องคิดเป็นคำพูดคำเว่าเนาะ
เออ
คำนี้มันแบบไปไหลลื่นเลยนะแบบคือบนจังเสียคือจมจังเสีย นั่นมาขั้นหนาว่าหูเรื่องอะหนาขวางเลย ไป let's go
วู้ฮู้
จะครูจะครู
วู้
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าที่สวนเย็นเซที่เราได้มาณวันนี้นะครับ ก็ถ้าเห็นท้องฟ้ากับทุ่งหญ้าที่บรรจบกัน มันเป็นภาพที่ช่างสวยงามมากๆเลย ครับตอนนี้เราก็ได้มาซื้อไอ้ตั๋วค่าเข้าเนาะเขาก็จะคิดคนละ20 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วกับบรรยากาศที่สวยงามและบวกกับอีกท้องฟ้า ที่แจ่มใส ซึ่งแตกต่างกับตอนที่ผมขับรถมามากเลยครับณตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสบวกกับภูเขาที่บรรจบกับท้องฟ้า เป็นภาพที่สวยงามมาก
这次我真的睡着了。
ณตอนนี้เราก็จะมี รถที่มาคอยรับส่งบริการในการขนส่งขึ้นไป ที่วิวของจุด ด้านบนของ สวนเย็นเซเนาะ ก็ตอนนี้เขาก็จะมีเป็นแบบรถกอล์ฟนะครับ แต่น่าจะเป็นแบบ 4x4 พาซิ่งมาก ลองไปดูกันเลย ครับเมื่อเรามาถึงด้านบนเขาก็จะจอดให้เราเข้าไป ซึ่งด้านบนนี้มันจะมีเหมือนเป็นร้านคาเฟ่ ที่จะเป็นสั่งพวกกาแฟอะไรมานั่งกินและชมบรรยากาศถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ซึ่งร้านก็เป็นร้านเล็กๆมินิมอลเล็กๆจัดได้สวยมาก อยากให้เพื่อนๆลองมา ชมด้วยตาจะเห็นความสวยงามและความวินเทจของ สวนเย็นเซที่มีคาเฟ่เล็กๆอยู่ด้านบนครับ เมื่อถึงภายในร้านเราก็จะสั่ง อะไรมากินสักหน่อย ผมก็สั่งเป็นชาเย็น อยากกินชาเย็นหวานๆแต่ส่วนคุณผู้หญิงนี้เขาจะสั่งเป็น signature ของร้านเขาเรียกว่า เมนูกุหลาบกุหลาบอะไรสักอย่างแหละครับ แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกันดูเนาะ
这次我真的睡着了。
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my
ครับ ตอนนี้ก็มา เจอจุดเหมาะ ที่แล้วก็มองธรรมชาติมองวิวมองภูเขา บรรยากาศดีมากครับ จิบชาไปเบาๆ มองชมนกชมวิวไป ก็ที่นี่ก็จะมีคนไม่ค่อยมากนะครับ ใช่แล้วเราก็ต้อง ใส่แมสใส่อะไรด้วยเนาะเพื่อป้องกันสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นนะที่ไทย อ้าวแต่พอพูดถึงใส่แมสไม่ใส่แมสทำไมคุณผู้หญิงเขาไม่ใส่แมสบ้างล่ะเฮ้ย เรามาชมบรรยากาศห้องน้ำที่สวนเย็นเซบ้างเนาะเราก็เดินเข้ามาก็จะมีซ้ายเป็นที่นั่งชักโครกเนาะ แล้วนี่ตรงนี้มันเป็น signature จุดๆสุดๆเลย เนื่องจากว่าเนี่ยเราขี้ไปอย่างเงี้ยเราก็ดูวิวดูนกดูภูเขาไปได้ แต่อย่ามีคนมาชะโงกหน้าดูแล้วกันนะเห็นเลยนะ <laughs> เมื่อเราอิ่มหนำสำราญแล้วก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศที่บน ของสวนเย็นเซเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีบริการรับส่งของทาง รถกอล์ฟทางที่สวนเย็นเซเนาะเราก็จะคอย standby เตรียมรับส่ง เรากลับไปที่ลานจอดรถ อ่ะตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วไปกลับกันดีกว่าไปเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปที่บนรถกอล์ฟแล้วกันเนาะก็คือกำลังจะเดินทางกลับแล้วแหละ <laughs> ก็เต็มอิ่มแล้วกับบรรยากาศที่สวยงามที่สวนเย็นเซ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Hi JACK Story ครับ สวัสดีครับ